การเดินทาง สามารถเดินทางจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ไปยังถนนพหลโยธินขาออก เพื่อกลับรถเข้ามายังถนนพหลโยธินขาเข้า เลี้ยวซ้ายเข้าซอยโรงเรียนเสริมมิตร เดินทางต่อไปยังถนนเลียบคลองระพีพัฒน์ฝั่งปทุมธานี ไปประมาณ 7 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยข้างวัดสว่างภพ ไปอีกประมาณ 500 เมตร จุดหมายของชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านคลองสามจะอยู่ฝั่งขวา
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ วันนี้พวกเราสามคนนะคะ ดิฉันนางสาวภัคพรตุ้มหมดค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกวรรณสงประเสริฐค่ะ
และดิฉันนางสาวศิวพรสมพันธ์ค่ะ
ค่ะ พามาชม หมู่บ้าน
หมู่บ้านขอบนวัดวิถีบ้านคลองสามนะคะ
ค่ะในรายวิชา
การประกอบการธุรกิจชุมชนค่ะ
การ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวมาพาชมนะคะ ก็จะมีเป็นผักพื้นบ้านนะคะ ในสวนที่เขาปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ก็จะมีสาคูมีขนมเทียนนะคะ ที่นะคะก็จะเป็นร้านส้มตำนะคะส้มตำรสเด็ดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไก่อบโอ่งน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดเลยนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ
นี่นะคะ
ก็จะเป็นตะกร้าสานนะคะ
ค่ะเราก็จะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ ก็จะเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะคะนวัดวิถีบ้านคลองสามนะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ คุณจะต้องมาทำอะไร นี่นะคะ พอเข้ามาถึงข้างในนะคะ ก็บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ อยู่ข้างขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็น
ถนนต้นไม้
อุโมงค์ต้นไม้นะคะ แล้วเราก็จะไปทางนี้กันเนี่ยนะคะ ป้ายบอกก็จะเป็นโอท็อปนวัตวิถีบ้านคลองสามหมู่16นะคะ เนี่ยนะคะ สวนนี้นะคะ สวนนี้นะคะก็จะเปิดให้เข้าชมทุกวันพุธและ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ตามวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ไปชมข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นทางเข้าสวนนะคะ ข้างในก็จะมีแบบ สวนเกษตรผสมผสานนะคะ ก็จะมีบ่อเลี้ยงกบ เลี้ยงเป็ด สวนไผ่กิมซุงนะคะ แล้วก็จะมีบ่อเลี้ยงปลานะคะ บรรยากาศในนี้คือแบบ ร่มรื่นมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินใหม่นะคะ ของหมู่ 16 ของเรานะคะ อยู่ที่ หมู่ 16 ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปข้างในนะคะ มีร้านกาแฟด้วยนะคะ ข้างใน เราไปชิมกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำหมวกนะคะ หมวกจักสานแล้วก็เป็นหมวกพิมพ์ลายแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โอท็อปนวัตวิถีนะคะ ของ หมู่ 16 ตำบลคลองสามนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันกับ
พี่น้ำค่ะ
พี่ อยู่กับพี่น้ำนะคะ
พี่น้ำจะมาเป็นคนสอนเรานะคะทำหมวก
ก็คือเป็นหมวกจักสานแบบแปะลายนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ค่ะ ลมมาก
อ่ะตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะขั้นตอนการทำ
เนี่ยค่ะ
แล้วเราก็เอาไปตาก ค่ะวันนี้นะคะ หมวกของพวกเรานะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ ต้องขอบคุณวิทยากรมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พามาเยี่ยมชมที่หมู่บ้านนวัดวิถีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นของฝากของที่ระลึกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเที่ยวเพียงวันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ